ย ข้าวโพดแมน อะไรนะครับ นี่ได้ข่าวมาว่า ในข่าวช่อง 8 อะ นายแข็งแกร่งมากเลยใช่ไหม อ้าว ขาหัก เออ คุณจะไปโรงพยาบาลไหมครับ เดี๋ยวที่คุณบอกว่า ผมอะคนที่แข็งแกร่งที่สุดใช่ไหม คุณปืด ใช่ครับ แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ข้าวโพดแมนน่ะ ก็คือคุณนั่นแหละ คุณน่ะแข็งแกร่งมากแค่ไหน ผมก็อยากรู้ แล้วคุณรู้หรือยัง ผมก็ต้องรู้อยู่แล้วสิครับ โอเค ถ้านั้นเดี๋ยวฉันจะทดสอบนะ เดี๋ยวฉันจะไปเอาของที่บ้านฉันมาก่อน นี่แน่ข้าวโพดแมน เย้ เอ้ย เอ้ย โอ้ ไม่เป็นไรครับ แต่คุณเป็นอะไรนี่ครับ ทำไมคุณไปอยู่รูปร่างนั้น เดี๋ยวผมจะช่วยคุณนะครับ ช่วยอะไรเหรอครับ โพดแมน นี่ครับ อ้าว อ้าว ข้าวโพดแมน จะทำอะไรกับเรื่องนี้ ข้าวโพดแมน จะทำอะไรกับเรื่องนี้ เดี๋ยวฉันจะหยิบอาวุธขึ้นมา อาวุธอันแรก ปืนกลอาร์มี่กัน เดี๋ยวฉันจะลองเลยนะ แกเนี่ย เว้ย ข้าวโพดแมน ว้าว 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 โอเค ข้าวโพดแมน ฉันขอเปลี่ยนปืนนะ ฉันใช้พลังจิต พลังจิต ตุ้ม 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 โอ้ ผมเจ็บนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้เป็นอะไรมาก ตายยัง ตายแน่ที่ผมไม่เหยียบนั่นนะ <laughs> เอ้ย แกนี่มันช่อง เอ้า แล้วเป็นขี้เลย น้อย น้อยแน่ข้าวโพดแมน เอาระเบิดนิวเคลียร์ไป ข้าวโพดแมน ไหนล่ะครับระเบิดคุณน่ะ เดี๋ยวฉันก็รู้ หนึ่ง สอง สาม ยา โอ้ ข้าวโพดแมนอยู่ไหนแล้ว อยู่ไหนแล้ววะทุกคน โอ้ อุ้ย คุณอาจบังอาจมาทำกับผม คุณเอาระเบิดอาเมกาซีลูการ่าไป มันออกจากเกม